ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
อุ้ย
เรียบร้อย
นี่ครับวิธีฆ่าทางลัดของผม
ทำไมตายเยอะอุ้ย
เรียบร้อยครับแบบนี้หวานเจี๊ยบมา
มาฮะ
เอาแล้ว ใครมันวางกับดักผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับช่อง Kennapoke วันนี้มาพบกับผมเคนครับและวันนี้เราก็มากับ
ชิกุลครับผม
โอเค ครับวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเกมเอาตัวรอดและรักษาธงนะครับโดยเราจะแบ่งทีมกันเป็นแต่ละทีมแต่ละสีที่คุณอยู่ทีมสีอะไรครับ
สีฟ้าครับผม
ไหนจุดพูดดิ ปังปังโอ้ยส่วนผมนะครับอยู่ทีมสีแดงนี่
นี่
โอเค อธิบายเกมง่ายๆนะครับก็คือเรา ในตรงนู้นนะครับเราจะมีเตียงนอนอยู่เพื่อ save ตัวเองนะครับแล้วก็ข้างเตียงก็จะมีกล่อง ในกล่องนั้นก็จะมีดาบสองด้ามแล้วก็ลูกธนูแล้วก็ อะไรไม่รู้นะครับเพื่อต่อสู้กันให้อีกฝ่ายตกลงไปด้านล่างแล้วก็ ตัวแต่ละทีมจะต้องกำจัดธงของแต่ละฝ่ายโดยตรงนั้นนะครับโดยขุดจะมี pickaxe ในกล่องให้ด้วยนะครับเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับผม
โอเคงั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ ไป let's go
Let's go
คุณว่าคุณจะชนะไหมครับ
ชนะแน่นอนครับ1,000,000%ครับ
โอเคครับอย่าลืม save เตียงด้วยนะครับ ปึ๊บอ้าวนอนซะแล้ว นอนเลย ตื่นเช้ามาแล้วก็จะใส่กันเลยนะฮะเตรียมของก่อน ปึ๊บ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 
อืม
ปึ๊บ มีดาบให้สองด้ามนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อะไรวะ ลูกหิมะอะไรไม่รู้
ลูกหิมะใช่ครับผม
โอเคไป จำไว้ด้วยนะว่าตัวเองอยู่สีฟ้าอีกทีมอยู่สีแดง
ได้ครับผม
เดี๋ยวตีธงตัวเอง เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยใช่ไหมครับ
เอาเลยได้เฮ้ยเดี๋ยวกระตุกจัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ บ้านแตกไปหนึ่งแล้วครับผมทุกคน
อุ้ยอ้ายอุ้ยตาย เฮ้ย จะตายแล้วทำไมมันมี เอือก
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ ตายครับ
เอา
เพราะว่ามันไม่รู้ครับผมไม่รู้ใครไปขุดพื้นครับ มันวางกับดักผมแล้วครับ
โอเค ตอนนี้ก็เป็นว่า2-1 โอเคก็ถือ
อะไรเลยสองเอา
ธงยังไม่แตกนะฮะโอ้โหอ้าว
แล้วตรงผมยังไม่แตกเหรอครับ
ใช่เพราะว่ามันยังมีอีกอันหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บอ๋ออุ้ย
ทางก็เครียดจังเลยครับ
กระตุก เอาโอ้ อุ้ย ดาปารีปุ๊บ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 อ้าว
นี่ครับตีไปตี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 โอ้โหไม่โดนครับ
ปุ๊บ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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ป่าอะไรวะ ป่ายังไงวะอ๋อ ปึ๊บโอเค อืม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 
โอ้โหผมไปเปิดผู้เฉยครับ
อืมอืม สวยปัดจัดจัดจัด
อุ้ยผมไปเปิดผู้ทำไมเนี่ยโอ้
เฮ้ยเอา
แบบนี้ผมก็แย่สิครับนี่
อ้าว
ไงครับเรียบร้อยครับ แย่เลย
โดนไปอีกหนึ่งนะครับทุกคน
เลย โอ้โหผมสถานการณ์แย่มากครับตอนนี้
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหน้องเคนตีทองจังหวะนี้ ไปเลย
เออแต่อะ
นี่เลยครับวิธีฆ่าทางลัดของผมเลยครับ
โอ้ย ตอนนี้ก็ ธงชิแตกไปแล้ว
โอ้โหแต่ ยี่เคมากครับพี่มึง
ทำไมไม่มีใครใช้ธนูเลยเอา
เอา
ต่อเลย ตึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดที่ต้องกดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บจะตายแล้ว ทำไมง่ายจังเนาะ เอาหาย
โอ้โหตีกันมันครับจังหวะนี้ใส่กันยับเลยครับ
ใส่กับใส่จัด กับใส่กับ
น้องเคนหายครับจังหวะนี้
ได้ยากจังวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ๊ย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 
ไม่ร่วงครับโอ้โหจังหวะนี้ ยังไงจะร่วงไหมใครจะร่วงมาดูกัน
เอ้ย
เราต้องเล่นแบบเราต้องเล่นเหลี่ยม
จัด เอ้ยอุ้ยตายแล้ว
เราต้องเล่นแบบเล่ห์เหลี่ยมนะครับผมนะ
อุ้ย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 
โอ้โหผมไปตึงผู้อีกครับโอ้โห
เออทำไมตายยากอุ้ย
เยี่ยมร้อยครับแบบนี้หวานเจี๊ยบนะครับ
โอ้โห
แบบนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ แล้วตรงนี้คือมันต้องยังไงครับ
ตาย ขุดแล้วก็ ขุดตรงฮะ
ขุดยังไงอะพี่ มันไม่โดนนะ
โดต้องขุดข้างล่างด้านล่างตรงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บมา
โอ้โห แล้วมันกดตรงไหนล่ะพี่ไม่โอ้โห
อืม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 จัดครับจัดเดี๋ยวเออเอาหายปึ๊บ
โอ้โห เอาละจังหวะนี้จังหวะนี้ ก็ใส่ยับเหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้
อืม อืมอืม
ไม่มีตัวช่วย
ตอนนี้ไม่รู้ใครนำการตายไปนะแต่ว่า เดี๋ยวค่อยไปนับตอนอันนี้
จังหวะนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ ตกเลยโอ้ตกโอ้โหเกิด
ตกไป อีกแล้วนะฮะตกไปอีกแล้วนะฮะ
มาแล้วครับอันนี้เราเกิดแล้วครับเราเกิดแล้วเราต้องเกิดครับเราต้องเกิดครับจังหวะนี้ยังไง
เดี๋ยว เราจะต้อง
น้อง ไปทางซ้ายจะเอาทางซ้าย
เฮ้ยนอน
ไม่ได้ มันไม่ได้ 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 มันไม่ได้
ว่า
ตกเองเลยครับเรียบร้อยสิครับแบบนี้
โอ้โห โอ้แล้วตายยากด้วยนะไม่ตายสักเฮ้ย รีบตายดี
โอ้โห เรียบร้อยครับแบบนี้เรียบร้อยสิครับแบบนี้
โอ้โห
แล้วมันขุดยังไงครับผมยังไม่รู้เลย
ขุดด้านล่างเธอมาถูกขุดบล็อก ไป
ต้องขุดบล็อกตรงนี้เหรอ
ขุด นี่
ใช่
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ได้การละ
ตรงขาดไปแล้วอันนึง
ยังไงจังหวะนี้ผมหลบมาแบบดิจิตอล
อืมอืม
หลบมาแบบนี้หลบมาแบบนี้ไหลไม่ยังไม่
อืมอืมอืม
ไม่ตายครับโอ้โห
ตายยากจริงวะสิ อืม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 เอา
โอ้โห เอาจังหวะนี้หาไม่เจอครับหาไม่เจอครับจังหวะนี้จูกันไปจูกันมาผมนี่ตีมั่วหมดเลยครับโอ้โห
ที่ไม่โดน
น่าจะตายเพราะตีมั่วนี่นะครับ
ระวังเดินเดินจะ
มันจะเดินเปลี่ยนนี้ลึกหนาวโอ้โห
สะดุดล้ม อุ้ย
เอาแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย อ้าวตีไม่โดนเลยอ่ะอืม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 
เฮ้ยทำไมมันตีไม่ลงด้วยผมไม่โดน มันตายยากตายเย็นจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
บอกแล้วชุดซานตาคลอสเรามันตึงเกิน
มาจังหวะนี้ ยังไง ไม่ตกมันตกเอ้าดาบไปแล้วครับผมเรียบร้อยสิครับแบบนี้
อืม เฟลอีกอ่ะ
โอ้โห
เรียบร้อย
ตกอย่างน่าเหลือเชื่อครับ
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยกับจังหวะนี้
โอ้โห
แล้วก็ต้องชวด
อุ้ยเขามาแล้วจังหวะนี้ต้องปกป้องให้ได้ไม่
ดาบจะพัง ว้ายเกือบตก
ไปครับเราต้องปกป้องโบนครับไปโอ้แล้วจังหวะต้องคิดจอ ยังไงเอา
อุ้ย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 
ยังไงครับจังหวะนี้
อุ้ยอุ้ย ว้า ตอนนี้เดี๋ยวนะ อุ้ยอ้าว
เอา เตะครับโอ้ แต่แล้วทำไมมันตีไม่โดนเลยเนี่ย
ทุบเกาะตัวเองแตกเหรอ
เอาเรียบร้อย
เฮ้ยจะตายเลยจะตาย
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยครับแบบนี้ไปแล้วครับ
ตาย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแบบนี้ไปครับไป
เกิดทัน
ไปไวครับไปไวครับ
ไปครับตอนนี้ เวรกัน
มาครับจังหวะนี้
อืมกว่าจะถึง
นี่โดนไป
โอ้
โดนหิมะไป
อืม
จังหวะนี้ มาดิ ไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วจุกจุกจุกนี่นะครับ
อืมอืม อุ้ยอุ้ย
พี่จุกเก่งไหมน้อง
อ๋อ อ๋อ
มา
ตัวเก่งแล้วไง
จังหวะนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบตกกับจังหวะนี้ท่านผู้ชม
ใครกลัวใคร ใครกลัวฮะใครกลัวฮะมามา
เราต้องตั้งหลักให้ได้ครับโอ้โหเราเสียเปรียบเลยครับแบบนี้โอ้แล้วกว่าจะตายครับท่านผู้ชม
มา
ท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โอ้โหเอาแล้วครับ
เออเฮ้ย
งามไส้ผมและโอ้โหตอนนี้ผมเป็นรองมากเลยครับ โอ้ยโอ้ยมีตกว่ะ
เอา คือ
มาแบบนี้ระวังตกละกันนี่งง
ไม่เคยกลัวฮะ
ไม่ตกก็ตายเลยตายยากจริงๆเลยครับท่านผู้ชม
อีตกแล้วนะอีตกแล้วนะตก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้อง เรียบร้อย จะแบบนี้ครับ
เรียบร้อยครับ
เกิดไอ้ยากจริงๆครับโอ้โห แม่โยยครับโอ้เรียบร้อยนี่ครับแบบนี้โอ้โห
เรียบ โอ้โห
เอาละผมเป็นรองมากครับตอนนี้ครับ
แตกไปอีกหนึ่ง
เอา โอ้
ตายอีกแล้ว
ผมเดินร่วงโอ้
ตายอีกแล้ว
เอาละ ยังไงดีท่านผู้ชม
ต่อไป ตรงก็จะเต็มหมดเลย
ไม่ผมต้องปกป้องเรา แต่ตีไม่โดนนะ
ไม่ตีไม่โดน มาฮะมาใส่กันจ้า
ใส่กันแบบไม่ยั้งมือเลยครับตอนนี้ ใครพลาดก็จบเลยครับเกม
อ๋อครับตัวอีก
เอา
ฉันไม่เคยโดน
เกมเป็นยังไงเนี่ยเกม
อ้าว
เรียบร้อยครับเร็วดีโอ้โหไปแล้วครับไปไป
โอ้โห
จังหวะนี้ โอกาสทองของเราจะมาหรือไม่ครับ โอ้โห มาจังหวะนี้เก็บไปครับเข้าชาร์จมาจังหวะนี้ เอาเลยครับ สองครับสองธงครับจังหวะนี้ มา
มาฮะ
เอาแล้วโอ้โหใครมันวางกับดักผมวะ
เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกมากั้นไว้นะ
โอ้โหวางกับดักเฉยเลยครับท่านผู้ชม
คุณ
เอาแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับโอ้ผมนึกว่าไม่ได้ครับ แม่
ได้หมดได้หมดครับ ว้าวจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเงียบแล้วครับชิคกันเงียบเลยฮะ
โอ้จังหวะนี้
เงียบเลยฮะ
เรียบร้อยครับแบบนี้ไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปโอ้แล้วมีการวางบล็อกอีกครับ โอ้โห
โอ้ยกว่าจะ
พี่เอ้ยพี่จะเอาชนะไปถึงไหนอะพี่
ตอนนี้
นี่ครับเราต้องปกป้องตัวเองไว้ก่อนนะนี่ครับ เรียบร้อยครับแตกหนึ่งครับสวยที่สุดเรียบร้อยครับป้อมไปแล้วครับจังหวะ โอ้โหใคร โอ้ ข้าผมเถอะครับแบบนี้โอ้ เย่มากครับ มันวางกับดักผมแล้วนะท่านผู้ชม
สะใจนะครับ สะใจมากครับ
มันวางกับดักผมอะ
อืม
วางกับดักโหล
อืม อืมยังไงยังไง
ยังไงก็ต้องมาเป็นทรัพย์สิน มาจังหวะนี้
อืมอืมอ่ะ
โยกโยกได้ ไม่ตายตายยากกับตายเย็น
อืมอืม บอกเลยว่าชุดอุ้ยชุดเกาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีไม่โดนอ้าวหายอ้าวโหย
ต้องจูบอะ ไปไหนจ้าไปไหนจ้า
ไปนี่มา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 อุ้ย
โยก
จะตายแล้วจะตายเร็ว จะตายแล้ว
ไปแบบนั้น
เฮ้ยอ้าวอ้าวผิดทาง
เรียบร้อยตีเข้าแบบนี้
โอ
ไปเลยจ้้า เจอเรา จะเป็นกี่ไหม เก้ากดไปตัด
เอิม ไปไป
จังหวะนี้
เอิมทางไหนวะทางนี้โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้น มา
มาฮะมาฮะ อุ๊ย
เรียบร้อยครับแบบนี้เรียบร้อยครับ
ตายอีกแล้วครับ เอิมเอาไปออก ตรงนี้ ไปต่อฮะไปต่อ ทำไม เฮ้ยเกือบตก
เกือบ
มันต้องทีมสีแดงอยู่วะ อืมอืมอืม
เชียร์เคนกด1เชียร์ชิกด2ครับเรียบร้อยสิครับแบบนี้ ยิงไม่โยนเดี๋ยวผมเปิด โอ้ยทรงผมหายไป2เลยครับ
ป้าแตกอีกหนึ่ง
เรียบร้อยครับผมแพ้นี่ครับ
แตกอีกหนึ่ง
ผมแพ้ครับผมแพ้ผมแพ้ ผมแพ้แน่นอน โอ้เย่แล้วท่านผู้ชม
ดึงดึง
วางกับดักแม่งได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับจังหวะนี้
แตกไปแล้ว
หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้โห
หมดเลยครับทีมสีฟ้าแพ้เลยครับ
เย่มากครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้โห
อืม อืมอืม อืม
เรียบร้อยครับโอ้จบแล้วครับแพ้ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห เอาเลยครับก็จบไปเพียงเท่านี้ถือว่าทีมที่ชนะได้แก่
สีแดงครับผมโอ้โห
ปึ้ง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 โอ้โห
โดนยับเลยครับพี่น้องครับ
โอ้คนอื่นเขามีกรรมการกด เราต้องกดเอง <laughs> เอาละครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไอช่องน้องเคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้กดตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บาย